สวัสดีครับพี่น้องครับมาเบิงงัวท้องแปดเดือนครับ ถ่ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับเป็นงัวไทยกลางครับกลางบ่ใหญ่ปานใดแล้วครับตัวนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นท้องครับพี่น้องครับลูกสามในท้องครับ เชื่องเชื่องครับกินยาก็ดีครับ นมสีเต้าบ่มีติ่งครับตัวนี้ครับสวงบ่สุดบ่จมครับ ดำครบเครื่องนะครับตัวนี้ครับ หน้าตาสดใสกินยาค่ำใหญ่ๆครับ สามหมื่นห้าพันครับไก่ๆโทรมาได้ครับบ่าวตึงพร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ ประกันท้องนะครับแปดเดือนครับ ผสมโตมากครับในท้องครับ โอ้กินยาดีแห้งครับงัวไทยเฮาครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าครับ นมซีครับเพศเป็นเพศดำครับ เพศนะครับเพศครับ ช่วงท้ายครับ รุ่นนี้บ่ต้องเกี่ยวหญ้ายากครับพี่น้องครับเอาไปล่ามไว้ใส่ก็ได้ครับกินหญ้าดีแห้งครับ หนังหนาอ่างลึกครับ งัวไทยครับงัวไทยครับ สามหมื่นห้าครับท้องแปดเดือนครับลำโตยาวครับเนื้อหนังได้ครับ ลูกสามในท้องครับเขาบ่ยาวปานใดครับเขาสั้นครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับสวดทรงครับเขาครับ โอ้เล่มหญ้าดีแห้งครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ไปเลี้ยงได้ครับตัวนี้ครับ เพราะว่างัวเชื่องแห้งครับ งัวเชื่องแห้งครับตัวนี้ครับเป็นงัวไทยครับ เมื่อนี้เอาออกคอกครับมีแดดครับ บรรยากาศรอบนอกครับ นอกคอกบ่าวตึงครับพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันครับท้องแปดเดือนครับ ใครสนใจครับเอาไปรุ่นกินน้องได้ครับ เลี้ยงอีกอยู่เดือนกว่าก็ออกแล้วครับ สวดทรงครับ เนื้อหนังดีครับโครงสร้างได้ครับ เงาหางครับเงาหางครับ เบิ่งพี่น้องเล่มยาดีแห้งครับ สามหมื่นห้าพันครับไก่ไก่กระทบมาได้ครับงัวอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ้านนาวาตำบลนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับกับของงัวบ่าวตึงครับ ไปหางัวราคาเบาๆครับงัวทองครับทองแปดเดือนครับ อุ้ยตะวันซ่อนครับเล่มหญ้าครับพี่น้องครับ เล่มหญ้าล่าวพวดพวดเลยครับ แถบหูดำครับงัวดำครบเครื่องครับตัวนี้ครับ เบิ่งไปนำกันยาวๆครับคลิปนี้ครับคลิปงัวกินหญ้าครับ สามหมื่นห้าครับ ท้องแปดเดือนประกันท้องครับ ประกันขาทกขาถอนสิบห้ามือครับ สวงบ่สุดบ่จมครับ เล็บดีคอขาดีครับ เบิ่งการกินหญ้าของเพิ่นครับ ลูกสามอยู่ในท้องครับผสมโตมากครับตัวนี้ครับ โอ้กินหญ้าดีแห้งครับพี่น้องครับไปหางัวเลี้ยงครับ บ่หิบ่หิครับหญ้าหยังกินหมดครับ บ่เลือกกินครับงัวตัวนี้ครับสนใจก็โทรมาได้ครับสามหมื่นห้าครับ ไก่ไก่โทรมาเลยครับพร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ยังตัวเดียวครับตัวสุดท้ายครับ มีงัวทองตัวเดียวมาฝาก เอฟ ซี ครับเมื่อนี้ครับทองแปดเดือนครับ โอ้ครับอุ่นซ้อนเพิ่นกินหญ้าแห้งครับ หน้าตาครับ กินหญ้าแบบบ่เงยเลยครับพี่น้องครับ ที่เหลื่อมขึ้นมาเนี่ยครับเอามาที่แรกจ้อยจอยครับหลังคมแห้งครับ นี่ครับ กำลังอ้วนครับท้องกำลังใหญ่แห้งครับแปดเดือนครับน้ำเมือกสิออกทุกมือครับ ช่วงนี้ครับ เบิ่งการกินยาของเพิ่นเลยครับ หัวทองราคาเบาๆครับ ไก่ไก่โทรมาได้ครับบวกค่าส่งอีกบ่หลายครับบ่าวตึงไปเองครับนี่ครับ บ่ได้จ้างรถครับไปเองเลยครับ ก็เลย บวกค่าส่งบ่หลายครับเล็กน้อยครับค่าน้ำมันครับ สามหมื่นห้าครับตัวนี้ครับท้องแปดเดือนเป็นงัวไทยครับท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับ โอ้เลี้ยงง่ายแห้งครับงัวตัวนี้ครับ กินหัวต้นมะเขือ พระอีเลิศก็กิน เอาลาลงไปครับ สุดท้ายนี้ครับใครอยากได้งัวเลี้ยงครับท้องแปดเดือนครับกระโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับติดตามรับชมครับเข้ามาชมกันครับ บ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม โอ้ยกล้องค้างครับพี่น้อง คือหยุดบ่ได้ล่ะ ตายครับกล้องค้างครับ ปิดกล้องก่อนครับพี่น้อง ปิดกล้องบ่ได้ครับ วิดีโอค้างครับ เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิดีโอค้างครับ